มาเกิดอยู่กับโลกก็คิดเข้าใจว่าจะมีแต่โลกใบนี้ใบเดียวไอ้โลกมันลี้ลับที่ว่าผีจับไปซ่อนไว้อย่างเงี้ยแต่ธรรมดาอยู่ไม่ได้หรอกคนอะไรจะอยู่ได้เป็นเดือนหลวงปู่บ้านตาดหลวงปู่ใหญ่พูดนะเอ้าท่านว่าเปิดแค่สามนาทีแค่นั้นนะถ้าตาคนธรรมดาท่านว่าลูกตาจะแตกเลยท่านบอกขนาดนั้นล่ะคุณพิเศษเห็นเปรตเห็นผีอย่างเงี้ยนาติกรรมสมาพลังท่านว่าไม่มีอำนาจอะไรยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากรรมเราลองนั่งภาวนาพุทโธดูสิมันอยู่ไหมในขณะที่เรากำลังว่าเราอยากทำความดีทำดีนี่ทำดีในจิตในใจเราเช่นนั่งจิตให้นิ่งมันนิ่งไหมมันไม่นิ่งนั่นล่ะคือกฎแห่งกรรมที่มันกดหัวใจไว้นี่อำนาจของกรรมมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากท่านทั้งหลายอยากเห็นอยากเห็นว่าแรงกรรมมันถ่วงหัวใจให้อยู่เฉยๆมันอยู่ไม่ได้เพราะมันมีอะไรอยู่ภายในท่านว่านี่แหละตัวนี้แหละตัวที่นำพาให้สัตว์โลกทั้งหลายได้สร้างบาปสร้างกรรมกระทำสิ่งที่มันไม่ดีก็คือสิ่งภายในคือตัวอวิชชานี่แหละมันจะให้พาแสดงออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้างให้พยายามมาอยู่ฝ่ายธรรมเช่นว่าฝ่ายธรรมท่านให้นำธรรมคำไปบริกรรมไว้ให้เช่นว่าพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆเราจะได้เห็นว่าอีกฝ่ายตรงกันข้ามคือฝ่ายกิเลสมันจะพยายามลากเราไปในขณะเหมือนคนดีกับคนชั่วอย่างคนดีก็ทำอยู่อย่างคนชั่วมันจะขัดแย้งอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นอารมณ์ก็เหมือนกันก็จะเห็นตรงเนี้ยนี่แหละกิเลส คอยดูนะวันเนี้ย พระ พระจะขึ้นเขาไม่ได้ ขึ้นเขาไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เมาอาหาร เอ็ม เค นี่ <laughs> ไอ้เรื่องจะขึ้นเขาไม่ไหว ท่านลงมาโปรดจริงๆขึ้นไปอยู่บนเขาไปภาวนาบนเขา อยากให้ท่านได้ ฉันอาหาร พอที่จะนั่นบ้าง ก็เลยต้องนิมนต์ลงมา ถือว่ามาโปรดก็แล้วกันก็เลยบอกอย่างเนี้ย ดูเวลาลงมาเนี่ยตัวเบาหวิวเลย อ่าเวลาขึ้นเขาเนี่ยจะหนักท้องเหรอดู ตายอยู่กลางเขาก็ไม่รู้ <laughs> ขึ้นไม่ไหว นั่นขึ้นไปภาวนาบนเขา ไปหลงเขาตั้งห้าวันเนี่ยองค์ หลวงพ่อสิงห์สังฟานะ <laughs> ดี พระวันนี้มันอดอาหารประจำ ถ้าอดอาหารไปในอาทิตย์หนึ่งไม่ตาย ฝึกหัด ความเข้มแข็งมา คือปฏิปทาสายวัดป่าส่วนมากก็ ท่านก็อดนอนผ่อนอาหาร อย่างวัดไหนวันแน่มาที่นี่ ทุกวันพระ ส่วนมากพระที่มันอยู่ไม่ได้ภาวนาไม่ค่อยทน ความอดทนมันน้อย พระนั่งโต้รุ่งมันก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> ท่านหนัก นี่สบายอ่ะ อดนอนผ่อนอาหารอดอาหาร นี่บอกว่า ถ้า ศึกสงครามมานะ <laughs> เขาให้กินข้าวสักสิบห้าวันเนี่ยพระเราไม่ตาย <laughs> ถ้าเราอดทนได้ นี่เรื่องก็หลงป่าไป อายุเจ็ดสิบแล้วไปหลงป่า อันนี้เคสนี้เคสหลงป่าหรอก เคสก่อนนั่นผีเอาไปซ่อนไว้ ที่ว่าสามสิบแปดวันน่ะสามสิบเจ็ดวันสามสิบแปดวันที่สามสิบแปดครึ่งวัน ไม่ตายนะ เคยฉันยา ความดันฉันยาแก้เบาหวาน พอผีเอาไปซ่อนยาเม็ดเดียวก็ไม่ได้ฉัน จะอยู่ได้ <laughs> ไม่เห็นเป็นไร เออเมืองผีเขาไม่มียากินเหมือนเมืองไทยเออเมือง เมืองเมือง เมืองคนน่ะ ถึงบอกว่า มันมีเมืองมนุษย์เนี่ยนะมันยุ่ง หาอยู่หากินหา อะไรทุกอย่างแล้วก็ยังไม่พอก็ยังมา เข้าโรงพยาบาล ต้อง กินยา รักษา พวกกายหยาบมัน เปลืองทั้ง ข้าว เปลืองทุกอย่างพวกกายทิพย์เขาไม่เท่าไหร่ ไม่ต้องกินก็อิ่มกินของทิพย์ พวกเราเนี่ย กายหยาบอาหารก็อาหารหยาบ อะไรก็หยาบไปหมดเขานี่ กายทิพย์หูทิพย์ตาทิพย์ อาหารก็อาหารทิพย์ กายทิพย์มันไม่ต้องไปมีโรงพยาบงพยาบาล ไม่ต้องมีแก่ เวลาหมดบุญก็สลายไปเองอย่าง บุญมันหมดแล้ว ไม่ต้อง ไปไหนมาไหนก็ เนรมิตไป ไม่ต้องนั่งรถนั่งเรือไม่นั่งนั่งเครื่อง ไม่ต้องนั่งล้อนั่งเกวียนไม่ต้องเดิน ถึงบอกว่า ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เปิดเผย โลกธาตุ เปิดเผยสภาวะธรรม เปิดเผยสิ่งที่มัน ปกปิดมิดชิดไว้ไม่ให้จิตได้รู้ แต่ธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าไปแทรกตรงไหน อยู่ในหัวใจใด ใจดวงนั้นจะถูกถูกเปิดออกเปิดออก นี่แหละที่พระองค์ได้ทรงสลดสังเวช ที่เห็นพวกสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่ไปเสวยกรรม ยังไม่พอก็ยัง เนี่ยก็ถูกกระทำ รับเวรรับกรรมเพราะการกระทำของตัวเจ้าของที่บอกว่าบาปไม่มีบุญไม่มี สลดสังเวชกับใจที่ มันซ่องสุมไว้กับตั้งแต่เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันที่ยังไม่ยังยังไม่ได้ตาย สลดสังเวชกับ ตัว อวิชชาตัณหาอุปาทานมันครอบงำหัวใจของสัตว์โลกทั้งหลายไว้ คือไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร จะสร้างสมบุญญา บารมีสร้างความดีให้กับเจ้าของก็คิดไม่เป็นสร้างไม่ได้ นี่แหละด้วยความท้อพระทัยของพระองค์ก่อนที่จะทรงนำธรรมมาสอนสอนเวไนยสัตว์ คือไม่อยากสอนสอนไปก็ มันไม่รู้อ่ะ เหมือนไปสอนมดสอนปลวก อย่างเงี้ย เหมือนไปสอน วัวสอนควายอย่างเงี้ยจะไปมันไปไป มันจะไปรู้เรื่องอะไรพระองค์เปรียบเสมือนจิตของสัตว์โลกที่ ยังตกถูกปกคลุมมุ่มห่อที่ยังเอาสิ่งพวกนี้ออกไม่ได้ เพราะเมื่อเอาสิ่งนี้ออกไม่ได้สิ่งที่มันจะเข้าไปมันเข้าไม่ได้ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งถลำไปสร้างบาปสร้างกรรม ก็ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีพอสั่ง พอทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วทีเนี่ยก็เจ้าตัวเราจะไปรับเองอย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้อีก ง่ายที่บอกว่า ขอให้หัวใจได้มีธรรมเถอะหัวใจได้มีศาสนาเถอะ จะได้นำพาเจ้าของไปในทางที่ถูกที่ควร จะได้เห็น อย่างนี้แล้วเนี่ย ไอ้หลงก็ว่าหลง เป็นพระหลงทาง หลงป่า แต่ถ้าเข้าชีวิตชีวาท่านรอดรอดได้เพราะความเข้มแข็ง ไม่เห็นเป็นไรเลย ห้าวันหกวันก็เฉยๆเหมือน ถ้าเป็นพวกเราล่ะลมแดงกินตาย อีกเคสหนึ่ง เคสหนึ่งก็อันนั้นผีเอาไปซ่อนไว้ เอออย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นห่วงเท่าไหร่หรอก ห่วงแต่ เสือช้างหรือสิงสาราสัตว์ที่จะไปทำอันตราย แต่ถ้าถึงกรรมแล้วเนี่ยไม่เป็นไรดอก กรรมคนเราไม่เคยได้กระทำกันมาเนี่ยต่อให้เสือให้ช้างมันมามันก็ไม่ได้เป็นอะไรดอก งูเห่างูจงอางจะมามันก็เขาก็ไปตามภาษาเขาถ้ากรรมมันมาถึงกันแล้วยังไงมันก็ต่อให้อยู่ ห่างไกลขนาดไหนมันก็ไม่พ้นที่จะต้อง ตามไป รับเอาละ เช่นเช่นเกิดอยู่จังหวัดหนึ่งก็ไปตายจังหวัดหนึ่งเกิดอยู่ภาคหนึ่งมันก็ไปตายภาคหนึ่ง เกิดใน ประเทศหนึ่งไปตายที่ประเทศหนึ่งอย่างเงี้ยมันกรรมของมันมันสร้างไว้แต่ละอย่างละอย่างเราขอให้เชื่อกรรมเถอะ เชื่อกรรมอย่างเดียวก็เชื่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเชื่อความจริงมันก็อันเดียวกัน อันนี้ว่าให้เปิดหัวใจด้วยธรรมสิ ไอ้สิ่งที่ว่าเราเราบอกว่ามันไม่มีไม่มีนั่นแหละ ก็เหมือนกับ เปิดหม้อข้าวเมื่อกี้เนี่ยเปิดลงไปปุ๊บ ข้าวเต็มหม้อเลยนะถ้าไปปิดไว้จะไปรั่วอะไรเห็นแต่หม้อสิ มาเกิดอยู่กับโลกก็คิดเข้าใจว่าจะมีแต่โลกใบนี้ใบเดียวเนี่ยไอ้โลกมันลี้ลับอย่างที่ว่าเนี่ยอย่างผีจับไป ซ่อนไว้อย่างเงี้ย ธรรมดาอยู่ไม่ได้หรอกคนอะไรจะอยู่ได้เป็นเดือน เดือนกว่าด้วยนั่น สามสิบเจ็ดวันเนี่ย ไม่เป็นห่วงหรอกครับผีเอาไปซ่อนไว้จะได้ทรมานกิเลสพระบ้าง ผมจะได้กลัวบาปกลัวกรรมบ้างกลัวเป็นกลัวตายบ้าง แต่มันไม่เห็นนี่สิ อย่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพูดหลวงปู่บ้านตาดหลวงปู่ใหญ่พูดนะเอา ลืมตาดูสิว่าเอ้ยปิดตาดูสิว่าว่าปิดตาเนี่ย ทางนั้นเปิดนรกขึ้น แล้วก็ลืมตาดูที่เนี่ยสามนาทีท่านว่า ไอ้บรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่มันไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงเนี้ย นรกแต่ละหลุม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 อย่างเงี้ย เปรตแต่ละประเภท สัตว์เดรัจฉานแล้วก็อันนี้ไม่ต้องอธิบายกันหรอกอย่างเงี้ย ถึงขนาดนั้นก็ยังไม่เห็นไม่รู้ว่ามันมีกี่ชนิด ว่าแค่ดูสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเปรียบเทียบเอา สัตว์ที่มันทรมานที่เรามองไม่เห็น ก็มี มีกี่กี่ล้าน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 ชนิด อันนี้ก็พอได้สัมผัสด้วยตาเนื้ออย่างสิ่งที่ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนี่สิทีเนี่ย ที่ท่านบอกว่าเช่น นี่แหละพวกเปรตแต่ละจำพวกมันทรมานด้วยกรรมของมันอย่างเงี้ย สัตว์นรกที่มันถูกนรกไฟนรกมันแผดเผาที่จน มันจะทรมานสักแค่ไหนนี่แหละที่ว่า ถ้าตาคนธรรมดา ฟังหลวงปู่ใหญ่ท่านว่า ท่านว่าลูกตาจะแตกเลยท่านบอก ขนาดนั้นล่ะ ฟังเอาหูถ้าวิสัยของหูพอจะได้ฟังได้นะท่านน่ะหูแตกเลยความทรมานของสัตว์ท่านไม่อยากเหมือนว่าจะไม่อยากไม่ไม่อยากได้ยินของความทนทุกข์ทรมานของสัตว์โลกทั้งหลายที่ ไปเกิดตายเกิดตายหรือไปเสวยกรรมอยู่ในแดนนรกอย่างเงี้ย ท่านว่าเปิดแค่สามนาทีแค่นั้นน่ะท่านบอกว่าไม่ แล้วก็เปิดอีก ฝ่ายที่มันเป็นฝ่ายบุญทีนี่ ตั้งแต่ สวรรค์แต่ละชั้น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 ขึ้นไปถึงเท้ามหาพรหมนี่ หรือทั้งพูดถึงพระนิพพานอย่างเงี้ย ต้องเปิดใจดูสิ ข้างละสามนาทีท่านบอก แล้วจะไม่มีสัตว์โลกตัวใดที่จะ กล้าหาญฝืนทำล่ะ กลัว แต่นั่นมันทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เขาจะไปแทนกันไม่ได้อย่างที่ว่า นอกจากผู้ปฏิบัติตาม ทำตามศาสนา แม้พระอริยเจ้า ที่เป็นประเภทเดียวกันอุปนิสัยที่สร้างมามันก็ยัง ยิ่งหย่อนกว่ากันคือความรู้ ที่ว่า อุปนิสัยที่สร้างมาคือคุณพิเศษ เห็นเปรตเห็นผีอย่างเงี้ย เห็นเทพเทวดาอย่างเงี้ย ถ้าบุญภาวาสนาท่านนิสัยท่านไม่ได้สร้างมา ท่านก็ไม่ทราบแต่พอจะทราบได้ก็คือธรรมของพระพุทธเจ้าจะเทียบกับสิ่งที่สิ่งนั้นกับสิ่งที่มันกำลังเป็นเนี่ย ท่านจะเทียบได้ ก็พอ ก็พอที่จะ คิดว่าเทาๆหรือพอที่จะเข้าใจเอาง่ายๆว่าเข้าใจ คือเข้าใจเปรียบเทียบความทุกข์ในหัวใจที่ว่า ทุกข์กำลังแผดเผาใจเจ้าของเมื่อเราลงนรกอย่างเงี้ย แต่นรกในส่วนที่เป็นนรกก็มีนะไม่ใช่ว่านรกในส่วนที่ว่าเราเทียบว่าเราใจเราร้อน มันก็อีกส่วนหนึ่ง ว่านรกเมืองผีมันก็มีอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย นี่สิ่งที่พอคนที่ไม่มีอุปนิสัยเนี่ยพอจะรู้เรื่อง พอจะทราบเข้าใจว่านรก สวรรค์เนี่ยความสุขอันเกิดจากการ ได้สัมผัสสิ่งที่ตัวเองชอบใจก็เข้าใจตามลำดับขั้น ไปตามสติกำลังความสามารถของคนคนนั้นจิตดวงนั้นอีกด้วย แต่ที่มันเป็นความสุขที่อันเกิดจากการปฏิบัติและขึ้นไปเป็นลำดับเราจะเข้าใจอีกด้วย ว่าความสุขประเภทนี้เป็นความสุขที่โลกเอาไปเทียบเทียบก็เทียบไม่ได้ทั้งที่อยู่กับโลกก็ได้สัมผัสได้แล้ว แล้วมันก็จะเข้าใจไปถึงเองหรอกว่าความสุขใน สวงสวรรค์หรือในภพภูมิที่ละเอียดกว่านั้น ก็จะเข้าใจเหมือนเหมือนลำดับของจิตลำดับ ของ เทพเทวดาแต่ละขั้นละขั้นละขั้นอันนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับระดับจิตของใครของเรา อย่างที่ท่านว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ อย่างเงี้ยก็คือเอาส่วนนี้เองไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ แต่ที่นี่ นรกเมืองผีมันก็มีเนี่ย สวรรค์ที่เราล่าจาก ขณะจิตที่เรา ได้สัมผัสความสุขตั้งแต่สุขขึ้นเพื่อนสุขแบบโลก แล้วก็พอเปรียบเทียบได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนคนนั้นไป สำหรับคนเข้าด้านจิตตภาวนาก็จะได้เห็นความสุขอันเกิดจากความสงบ อันนี้ก็จะไปเปรียบเทียบกับความสุขทางโลกเปรียบเทียบไม่ได้มันก็จะเข้าใจอีกส่วนหนึ่ง พอเข้าใจในส่วนนี้มันก็เข้าใจในส่วนที่เป็นเนี่ยที่ว่า ไม่ว่าสุขว่าทุกข์ เมืองเปรตเมืองผีเมือง อะไรที่ที่ว่าเป็นเมืองทิพย์ของทิพย์เนี่ยมันก็จะเข้าใจตามลำดับลำดับลำดับ ที่ว่าขอให้เปิดจิตเปิดใจด้วยอรรถด้วยธรรมเถอะ จะได้เห็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงได้ตรัสไว้ไม่มีผิด ที่ว่าสวากขาตธรรมคือตรัสไว้ชอบแล้วสิ่งที่ไม่ชอบคือ หัวใจของสัตว์ตวโลกทั้งหลายที่ถูกกิเลสปกคลุมหุ้มห่อไว้จนกระทั่งไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้นะทำให้สัตว์ทั้งหลายที่มืดบอดเมื่อมืดบอดแล้วก็ทำตามความอยากความ หลงของตัวเองตามความโง่ของเจ้าของตามความคิดเห็นของตัวเองทั้งที่อ้างว่าตัวฉลาดนั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ก็จะถูก กิเลสที่ว่าเนี่ยนำพาทำกรรมพอทำไว้แล้วมันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็กองอยู่ในหัวใจ พอสังขารร่างกายตัวนี้มันแตกดับเมื่อไหร่นั่นแหละทีเนี้ย มันจะลากไปเอง เออเหมือนของที่มันหนัก มันก็จะถ่วงมันไปเอง เช่นก้อนหินที่มันอยู่เราโยนลงจากที่สูงมันก็ดึงลงที่ต่ำกรรมที่มันจะดึงหัวใจของสัตว์ตวโลกทั้งหลายนี่จะพอเปรียบเทียบได้ก็ในขณะที่เราสร้างบาปสร้างกรรมเป็นนิสัยเป็นอาจิน หลังในขณะที่เรานอนฝันดูสิมันก็จะเป็นไปตามอย่างนั้นล่ะ อำนาจของกรรมในขณะที่เรานี่ หมดอัตภาพของความเป็นมนุษย์กรรมมันจะฉุดลากหัวใจอะไรท่านจึงว่า นี่แหละ นัตถิกัมมสมาพลังท่านว่า ไม่มีอำนาจอะไรยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากรรม หากได้กระทำไว้แล้วมันจะฉุดกระชากลากจิตใจไปตาม เอาง่ายๆในขณะที่เรายังไม่ตายหรอก ให้พี่น้องทั้งหลายเอาไปเปรียบเทียบเอา เปรียบเทียบตรงไหนเปรียบเทียบว่า เราลองนั่งภาวนาพุทโธดูสิมันอยู่ไหม ในขณะที่เรากำลังว่าเราอยากทำความดีในคำดีนี่ทำดีในจิตในใจเราเช่นนั่งจิตให้นิ่งมันนิ่งไหม มันไม่นิ่งนั่นล่ะ คือกฎแห่งกรรมที่มันกดหัวใจไว้ ที่บอกว่านี่อำนาจของกรรมมันเป็น มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มาก เราพยายามที่จะฝืนมันก็ฝืนไม่ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์คนภาวนายังไม่พ้นจากปากนรก คนภาวนาหรือคนทำสร้างใจยังไม่ได้ออกจากนี่แหละสิ่งอันตรายทั้งหลาย ทางศาสนาท่านจึงให้ สนจิตสนใจเรื่องการทำจิตทำใจ การทำจิตทำใจไม่ได้ก็ทำทางกายทางกายก็คือการ รักษาศีลอย่างเงี้ยอย่าไปถลำไปสร้างบาปสร้างกรรมที่ท่านที่ท่านแสดงไว้เป็นข้อห้าม แต่ละข้อละข้อละข้อตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งถึงห้าถึงแปดถึง อะไรต่อมีอะไรมันจะ ทะเลถลายไปหาฟืนหาไฟที่จะพอมาเผาไหม้เจ้าของนั่นน่ะ แล้วมาให้ถึงขนาดนั้นไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทั้งอย่างเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ให้หมั่นทำบุญทำทานไป การทำบุญทำทานก็ทำได้หลายทางหลายอย่างนี่ก็อย่างที่ว่าเนี่ยตั้งแต่ให้ทาน รักษาศีล ขยับขึ้นมาเรื่อยยิ่งด้านจิตตภาวนาอ้าวอยากเห็นที่นี่ว่ากรรมมันแรงแค่ไหน สิ่งที่มันกดถ่วงสิ่งที่มันเผาไหม้หัวใจเราเนี่ยมันจะเราจะได้เห็น ตัวนี้แหละ มันจะเป็นเครื่องแสดงออกเครื่องแสดงออกในทางกายก็จะเห็นกายนี่ก็ทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายทั้งหลาย โดยที่ว่าสัจธรรมความจริงมันเป็นเจ้าอำนาจภายในหัวใจลึกๆเราเนี่ยมันจะแสดงออกทางกายทางกายก็ชอบชอบทำบาปทำกรรม ทางวาจาก็ใช้วาจาหยาบคายทำวาจาที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลไม่เป็นอรรถเป็นธรรมอย่างเงี้ยนั่นล่ะ ทีเนี้ยเราก็จะได้เห็นว่าการที่กิเลสมันมันมันนำพาสร้างเอากายเอาวาจาไปสร้าง เราก็จะได้รู้ได้เห็นถ้าเรามีสติเรามีปัญญายิ่งในด้านจิตตภาวนาคือได้ด้านจิตใจด้วยแล้วท่านทั้งหลายอยากเห็น อยากเห็นว่าแรงกรรมมันถ่วงหัวใจ มันแสดงออกมาจากหัวใจมันแสดงออกมาอย่างไงอย่างไงให้นั่ง สงบสติอารมณ์เจ้าของ ให้อยู่เฉยๆมันอยู่ไม่ได้นั่นอย่างเงี้ย เพราะมันมีอะไรอยู่ภายในท่านว่านี่แหละตัวนี้แหละ ตัวที่นำพาให้สัตว์โลกทั้งหลายได้สร้างบาปสร้างกรรมกระทำสิ่งที่มันไม่ดีอันเนื้อตั้งแต่กายวาจาใจ ก็คือสิ่งภายในคือตัวอวิชชานี่แหละมันจะให้พาแสดงออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้างทางใจนี่เราท่านทั้งหลายก็รู้ทางกายก็จะทราบแล้ว ถ้าหากไม่ ไม่รู้จริงๆก็ ให้พยายามมาอยู่ฝ่ายธรรมสิทีนี้ เช่นว่าฝ่ายธรรมท่านให้นำธรรมคำไปบริกรรมไว้ให้เช่นว่าพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆหรือกำหนด อ่าอะไรก็แล้วแต่ทำบทใดบทหนึ่งจนกระทั่งถึงอานาปานสติพวกเนี้ยทำที่จะควรให้ลึกๆท่านให้ระลึกตั้ง อย่าว่าแต่ พุทโธธัมโมสังโฆเลยในอนุสติท่านก็ให้ระลึกถึงสิบอย่างก็มีอย่างเงี้ย ตั้งแต่ให้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย ระลึกถึงศีลอย่างเงี้ยระลึกถึงทานอย่างเงี้ย ระลึกถึงความเป็นความตายอย่างเงี้ย ระลึกได้หมดอันไหนที่เรา ควรจะระลึกให้เป็นอรรถเป็นธรรม แม้แต่ลมหายใจก็ให้ระลึกอารมณ์ถึงพระนิพพานก็ให้ระลึกอย่างเงี้ยในอนุสติสิบนั่นแหละที่ท่านให้ระลึก ถึงว่า ระลึกถึงความดีแต่ใจดวงนี้มันจะไม่ยอมระลึก มันจะระลึกแต่สิ่งฝ่ายที่เป็นตรงกันข้าม กับมันฉะนั้นท่านถึงให้เอาธรรมอยากรู้ว่า จิตเราเนี่ยมัน มันหนักไปทางใดให้เอาธรรมเข้าไปเป็นเครื่องกำกับ เราจะได้เห็นว่า จิตฝ่ายตรงกันข้ามคือฝ่ายกิเลส มันจะพยายามลากเราไปในขณะที่เรา กำลัง ให้ทานอย่างเงี้ย มันก็จะดึงเราอีกแบบหนึ่ง รักษาศีลมันก็จะพยายามดึงเราอีกแบบหนึ่ง เรานิ่งเจริญเมตตาภาวนาด้วยแล้วจะเห็นเนี่ยเจ้ามหาอำนาจ มันจะขึ้นมาขัดมาขวางมาขัดมาแย้งมาอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด เหมือนคนดีกับคนชั่วอย่างคนดีก็ทำอยู่อย่างคนชั่วมันจะขัดแย้งอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นอารมณ์ก็เหมือนกัน ก็จะเห็นตรงเนี้ยนี่แหละกิเลส ที่พระพุทธองค์ได้ทรงได้ทรงสลดสังเวชแล้วก็ทรงขนขวายน้อย เพราะเจ้าอำนาจตัวนี้มันไม่มีใครที่จะ ตาม มันได้หรือว่าสังหารมันได้ นอกจากพระพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์สาวกและผู้ปฏิบัติอรรถธรรมตาม กำลังของแต่ละคนละท่านที่พยายามที่จะสร้างบุญสร้างคุณงามความดีสั่งสมบุญญาบารมีคือหักห้ามต้านทานสิ่งที่มันมันกำลังแผ่พังพานหรือแผ่อำนาจนี่เอง อันนี้เราจะได้เห็นทีเนี่ย ว่าใจมันใฝ่ไปทางใดทางใดทางใด นี่แหละแรงกรรม มันจะพยายามที่จะ ฉุดกระชากลากเราไปตาม ทางของมัน เพราะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสิ่งนี้แหละที่จะเป็นสิ่งที่จะ ทำลายมันหรือว่าหักห้ามต้านทานหรือว่า ป้องกันหรือกีดกันมันไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะไปแบบ ไม่มีอะไรที่จะ ห้ามได้นะ นอกจากทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเหมือนกับปล่อยโล่งโจ้ง เหมือนลมมันพัดเนี่ยเห็นไหมน่ะ เวลามันพัดในอากาศมันเหมือนมันไปได้สบายไม่มีอะไรไปกีดไปขวางมันมันก็ไปได้สบายแต่ถ้ามีภูเขามีต้นไม้มีอะไรไปกั้นไปบังเนี่ยลมมันก็ไม่สามารถที่จะ พัดได้ คล่องหรือว่าไปได้สะดวก อะไรก็เหมือนกันล่ะ นี่ฝ่ายที่มันไม่ดีมันกีดมันขวางมันไม่อยากให้เราสร้างคุณงามความดีมันก็เป็นอย่างเงี้ย เอาพี่น้องทั้งหลายจงพยายามหมั่นบำเพ็ญเอา ไม่ว่าจะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนเราก็ทุกข์ยากเพื่อความสุขความสบายของเจ้าของถ้าปล่อยให้เรา ลื่นไหลเลยตกลงไปเหมือนตกในเหวเนี่ยเราไม่พยายามที่จะเกียกตะกาย ที่จะเกาะอะไรไว้สักอย่างหนึ่งแล้วคอยแต่จะกิ้งก็ปล่อยว่ากิ้งไปเลยช่างหัวมันเถอะอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบ ใจของเราก็เหมือนกันเราไม่รับผิดชอบ จะเอาอะไรเป็นรับผิดชอบก็คือเอาธรรมนั่นเอง เราจะทราบที่นี่พอเอาธรรมเข้าไปสกัดเท่านั้นแหละจะได้เห็นพลังของกิเลส ตัวมันเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารเป็นสัตว์นรกจกก็เปรตอยู่นั่นหมด ที่มันจะพาให้เราถลำไปสร้างบาปสร้างกรรมตามที่มันต้องการ อันนั้นเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องหักห้ามต้านทานมัน ไม่อย่างนั้นเราก็จะช่วยเหลือเจ้าของไม่ได้ล่ะจะไม่มีใครที่จะช่วย มีธรรมเท่านั้นที่จะช่วยช่วยหัวใจเราไม่ให้ลื่นไหลหรือให้ไฟไปตกทางต่ำอย่างที่ว่ามันจะนำเอาตั้งแต่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มาเนี่ยแหละมาให้เราได้ที่ว่าที่ว่าไม่มีนั่นแหละมันจะได้ไปเห็นบ้างที่นี่ ถ้าหากเอาธรรมเข้าไปสกัดรัดกั้นอย่างน้อยก็ใน ความเป็นมนุษย์ก็ยังเหลือไว้อยู่ ไม่ว่าไปเกิดภพใดชาติใดก็จะได้อาศัยความเป็นมนุษย์ได้สั่งสมบุญญาบารมี คุณงามความดีไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ถึงที่สุดคือวิมุตติพระนิพพานต้องอาศัยกันนี่แหละบำเพ็ญตั้งแต่ทานศีลภาวนานี่แหละ พยายามทำเอา ให้พร สัพพโรควินิโมโต สัพพสันตาภวันสิโตภเว รมติกันโต นิพุทโธ จตุวังภวัส ทิติโย วิวันชันตุสัพพโรโค
วินาศตุมา
เตภวันวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสเน จังบุญธาปจายโน จตารโอ
ธรรมา
วันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง